สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาชมนะคะเป็นปากกาแบรนด์ Parker นะคะ ก็สำหรับ Parker ในคลิปนี้ที่เราจะพูดกันจะเป็นตัว Parker Jotter Standard นะคะ สีที่เรานำมาให้ชมวันนี้มี สอง สีนะคะ เป็นตัวด้ามสีดำแล้วก็สีขาว ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างของงานโปรเจกต์นะคะ ที่เราเตรียมจัดส่งองค์กรนะคะ ก็ทางองค์กรก็จะเลือกใช้เป็นตัว สอง สี แล้วก็ทำโลโก้ สอง ด้านนะคะสำหรับตัว เป็นงานของ Google Cloud นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เวลาที่เราทำโลโก้ออกมานะคะ ก็จะมีเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ อ่าอย่างด้านแรกนะคะตัวนี้ จะเป็นตัวโลโก้แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัว Google Cloud ก็สำหรับตัวคุณสมบัติของตัว Parker Jotter นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวลูกลื่นแล้วก็เรามีพื้นที่ในการที่จะสามารถทำโลโก้ได้นะคะ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้แล้วก็ตัวด้านหลัง ซึ่งเราก็เลือกจะทำได้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเลือกแค่ที่หนึ่งโลโก้ แต่อย่างนี้ก็เป็นงานลักษณะที่ว่าเป็นงานพันธมิตรกันนะคะ ก็เป็นการ co กันระหว่างสองบริษัทสอง company นะคะ เราก็สามารถที่จะทำเป็นทั้งสองฝั่งแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับตัวด้ามเนี่ยเราก็เลือกได้นะคะว่าเราจะใช้เป็นตัวด้ามสีอะไร ส่วนใหญ่แล้วพื้นฐานนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวสีขาวสีดำน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้เลยนำมาให้ชมนะคะว่าด้ามสีขาวแล้วก็ด้ามสีดำนะคะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก็มีสองฝั่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีเขียนชื่อแบรนด์นะคะ Parker นะคะ แล้วก็มี Made in France ฝั่งนี้นะคะ ตัวด้ามก็สามารถที่จะถอดแล้วก็เปลี่ยนหมึกได้นะคะ เวลาหมึกหมด ก็ตัวนี้ลูกค้า Request เป็นตัวหมึกสีดำ ก็จะเป็นแบรนด์ Parker Ballpoint Pen นะคะสำหรับตัวนี้ ซูมนิดนึง ขนาด M นะคะ ก็จะเป็นหมึกลูกลื่น เวลาที่เราเขียนนะคะ จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ขนาดของหมึกตัว M ก็ สามารถ อันนี้เราก็ให้ชมนะคะว่าเวลาที่เราทำเลเซอร์ลงไปนะคะ เครื่องเลเซอร์นะคะ ความชัดแล้วก็สีจะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับสีเนี่ยเราเอ่อเป็นงานเลเซอร์เนี่ยจะไม่มีงานลงสีนะคะ มันก็จะแตกต่างกับงานสกรีนอ่าแล้วก็ตัวนี้เราก็สามารถที่จะ สีออกได้ตามนี้เลยนะคะ ที่เวลาทำบนเนื้อสแตนเลสเนาะ ถ้าเกิดว่า บางตัวเนี่ย ใช้เป็นงานสกรีนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่การสกรีนข้อดีข้อเสียก็จะแตกต่างกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะนิยมเป็นงานเลเซอร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับใครนะคะที่ต้องการนะคะไม่ว่าจะใช้ส่วนตัวทำเป็นของขวัญนนะคะ รวมไปจนถึงลูกค้าองค์กรนะคะ ก็สามารถ contact แอดมินได้ทุกช่องทางนะคะ สามารถคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ทางช่องทาง YouTube หรือว่าติดต่อทาง Line แอดรวมไปจนถึง Facebook ปากกา Penbrandname นะคะสำหรับ TikTok แล้วก็ IG นะคะ ก็ติดตามกันได้ที่ช่อง Penbrandname สำหรับคลิปนี้นะคะธิดาและทีมงานขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ